กดเลย
พร้อมแล้ว
เอ่อต้องทักทายทักทายภาษาอิตาลีว่าอะไรนะ
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ เจเซียวบรูโน่ไหมอ๋อไม่ใช่ใน
อิตาลี
เออเอาเอาภาษาอิตาลีมา
อิตาลี
เอาคำไหนที่เป็นอิตาลีมันก็พูดอย่างนั้น ที่ที่จำได้ ดูหนังมา
อืม
รู้ดูหนังลูก้าแบบที่เป็นตัวเด็กน้อยอ่ะ
เขาพูดภาษาอิตาลีเหรอ
ใช่ภาษาอิตาลีมา
We're nearing the graveyard now.
โอ้โหตกใจหมดเต็มหน้าเลย
Dessa, when was the last contact with the engineering squad?
โอ้
เฮ้ยนี่โรม
Minerva squad is on shitcan walkies, but it was sixteen hours ago.
We should have started looking this morning.
ทีมมินเนวาสควอต
เฮ้ยสวยว่ะ
We can't take back the city without them.
เดี๋ยว ถ่ายมาให้ดู
The Basilica was Minerva's rendezvous point.
อ๋อไม่ใช่ไม้ เบสบอลใครบอก มีอ่ะ
We start there.
ไม่มีเหรอ
I should never have been out
ไม่มี
โอ
here.
้
เต็งเป็ด
เทว่ะ
Nobody else knows how to set the lures.
เทว่ะเอ้ยวันนี้เราเป็นสองสาวอีกแล้วอ่ะ
Well,
<laughs> เป็น สองสาวอีก
there's no final push without them.
แต่ว่าตอนต่อไปอ่ะ
สวยน้องมีนถ่ายรูปเปล่าถ่ายรูป
เออไหนอ่ะ
ซอมบี้ตรงทุ่งนาด้วย
ยิงเลย
ต้องเหยียบมาอีกอ่ะ ยังไงดีวะ บอดมันบังอ่ะ อ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยสวย
เฮ้ยมันแอบตายด้วยเห็น รู้รู้จำคอสแฮร์ได้ไหมที่ผมบอกไว้อะ
อ๋อเออจำได้ที่เป็นสีแดงใช่ไหมเออนี่ไง
ถ้าขึ้นสี นั่นไงบอกแล้วมันแอบตาย
ป่ะ
กับอีกตัวหนึ่งอ่ะต้นไม้บังอยู่อ่ะ
ไหนวะ
นั่นไง มันนอนอยู่อ่ะ
โอ้ยมีหลายตัวเลยตรงเนี้ย สองตัว เราเป็นแบบเหมือนเหมือนปืนซุ่มยิงอ่ะ <laughs>
ไม่ใช่ sniper ซะหน่อย
ป่ะ
อ่าเอาลุกลุกลุก
<laughs> มีตัวละครหนึ่งในโคนันอ่ะพี่ชอบมากเลยอ่ะ
Watch the fog for movement.
เขาเป็น sniper
เออเฮ้ยเฮียหมอก
แล้วแล้วแบบอย่างแม่นโอ้โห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  มาแบบมืดๆอ้าวตายหมดแล้ว
ไอ้ไอ้นี่มันหมอกหรือควันนะ
น่าจะหมอกนะ
คือพี่พี่ตุ๊บตามตามเพลงเบิร์ดธง
หมอกอุ้ยน้องมีน
อะไรอ่ะ
พระอาทิตย์สวยมากขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ไหนอ่ะจี้เหรอ
เนี่ย เออพี่ขอถ่ายรูปเดียวก่อน
<laughs> ให้มีถ่ายรูปอีกอ่า
แต่ว่าหันหน้ายังไงวะ มันโลเลตไม่ได้เหรอ ต้องอย่างนี้แล้วก็ไปยืนตรงพระอาทิตย์ยืนยังไงอะแป๊บนึงนะตรงนี้นี่ไงนี่ไง อ้าวหันหน้าดิหันหน้ายังไงวะ
แบบ
อย่างนี้ มันต้องหมุนเมาส์อ่ะพี่ต้องหันหน้าไปทางนี้
มันมันต้องมันต้องหมุนนั่นแหละหันหลังแบบนั้นแหละ เฮ้ยไม่
แล้วแต่ว่ามันไม่เห็นพระอาทิตย์อ่านี่ไงนี่ไงได้ละ
เอาเมาส์ไปหันอย่างนั้นแหละใช่
เออแต่ว่าหน้ามันมืดมืด
<laughs> สวยจริง
อุ้ยหน้าอย่างมืดอ่ะ
ๆอย่ากัดอย่ากัดนางเอกเร็วแรงภาคเจ็ด
ไม่ทำอะไรแล้วถ่ายรูปอย่างเดียว
เจ็ดยังอ่ะเว้ย
ป่ะ สวยสวยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหมือนได้ไปเที่ยวเอง
เที่ยวในเก็บเฮ้ยตรงนั้น
เออ เหมือนที่ไปอยู่ในกรีนเฮลก็เหมือนได้ไปเที่ยว
Grave scavs must have gotten
ไม่หลายตัวหลายตัว
เมื่อกินเฮลนั่นมันป่ามา
pinned down there. Check bodies for a
เออแต่ก็มีมุมสวยเยอะนะกินเฮลอ่ะว่าไป
แต่ว่า
ในโบสถ์
โอ้ยเดี๋ยวถ้าว่าการ์ดจอแรงกับภาพสวยอะ
ไม่มี
มันต้องมีคีย์อะคุณเจ เฮ้ยมันมันร้องเหรอ
น่ากลัวว่ะ
เสียงเสียง
เหมือนเรามองไม่เห็นมันอ่ะ
อยู่ไหนวะเสียงเสียงกรี๊ดเลยนะ
นี่ไง เจอศพ
เอ้ยมันยังไม่ตาย
ไม่เจอ ว้าย creeper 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 creeper
หยุด โอเค
ตายตกใจหมด
โอ้ยัง เฮ้ยพี่พี่น่าจะเริ่มเริ่ม เริ่มเสียแล้ว
เออเล่นมาตั้งเกือบจบภาคแล้วนะน้องมิน <laughs> พี่ก็ต้องพัฒนาขึ้นบ้างนิดนึงแหละ
<laughs> ต่อต่อไปเดี๋ยวมันจะถ้ามันจะอัปเดตเป็นตอนเอ้ย คีย์ได้แล้ว
ได้ยังป่ะ
Open the gate
เดี๋ยวเราไปเล่นแบบเร็วสองกะโหลกสามกะโหลกบ้างไหม
โอ้
แล้วจบ
ยมัน
Think we're being watched.
จบ
มันจะพลาดเหมือน ตอนที่แล้ว คลิปที่แล้ว
นั้นก็สองสองกะโหลกก่อน แบบว่าฝึกไปเรื่อยๆได้ปะ
เฮ้ย ไอ้กางเกงพละอืม ไปแล้ว
เขาพูดเขามีเคยได้ยินเขาบ้างไหมใครอ่ะใครพูดอ่ะ
ขยะ ขยะเหรอ
ให้ไปที่โบสถ์
เดี๋ยว คำนี้มันคำนี้มันแปลว่าโปรดเหรอ
ใช่เคิร์ช
เดี๋ยว เออ
เอ้ยเมื่อกี้เห็นกล่องอยู่ไหนวะ
เออ เออขยะ
นี่เหรออ๋อนี่ไง
เฮ้ยทำไม
อ่าอุ้ย
ทำไมปุติคำว่าขยะนะ
ไปติดไปจากไหน
<laughs> เออพิมพ์
เคิร์ชไปว่าขยะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นมัน trash
เออ trash ขยะ
ลองลองไปลองไปค้นหาใน YouTube คำว่าขยะนั่นแหละมันตลกดีอะ
ทำไมอ่ะ
คลิปคลิปชื่อว่าขยะ
มีคนทำคลิปตลกด้วยเหรอ
<laughs> เธอขยะทั้งคลิปเลย ไม่ไปทางนี้
อย่าทาง
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด ระเบิดขยะ
ไหน
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ให้ข้ามไปทางนี้อ่ะ
Vesta, almost at the church.
สักทีเหรอ
Luke is there.
เฮ้ยนั่น พี่
What about the others?
ฮะ
ไอ้นั่น มันไอ้นั่นมันกองขยะ
Pinned down at the monastery. It's our next stop.
ซากอะไรวะเนี่ย
Jump defense.
พี่ไม่ชอบเสียงตอนเดินเหยียบซากซอมบี้อ่ะมันจะแบบยุบยุบอ่ะได้ยินปะ เหมือนเหยียบพื้นเปียกๆอ่ะ
โอ้โห มันเหมือนมันเหมือนเสียงเอ้ย
We got Zeke. Clear him out.
เฮ้ย creeper
ยิงไม่ได้
จริงไม่ทัน ใครเป็นไรปะ
อิตาลีอ่านชื่อยากมากเลยอ่ะ
จริง
ไม่นี่ เล่นไม่เป็นขออภัยแล้ว เออเพราะว่าตัวตัวนี้เห็นเพราะว่าตัวนี้เห็นว่ามันมีไม้เบสบอลของตัวเองด้วย
It's the quickest way to the monastery.
มีปะ
ไม่รู้อะ
Through the catacombs, but they were chasing.
ยังไม่ได้ดูตัวอย่างเลยครับ เอ้า
I flooded it to block the entrance.
นึกว่าซอมบี้
เออนั่นยิงเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
Take it from there. We can use the winch, but Zeke will hear it and it's not fast.
เขาคือใคร อ่ะ
Get the church ready for a fight before we start it up.
อะไรเนี่ย
ฟังยากเลย Start the winch นี่เหรอ
เดี๋ยว
Press
Start it up!
อ้าว
ให้ปกป้องเคิร์สอ่ะ
อ้าว
Bring it on!
ซอมบี้ก็มาดีจริงนี้
อ้าว ไม่รู้
Can't wait to use this!
ไม่รู้ว่านี่คือเกิดกดสตาร์ทแล้วเหรอ
สตาร์ทแล้ว
อ้าว ยังไม่ได้ตั้งรั้วเลย
ตั้ง <laughs> ได้ตั้งเมื่อกี้
Here comes the bull!
ชิบหายแล้ว มันมากันทุกที่เลยอ่ะ
พี่เห็นกล่องเหลืองเอ้ยกล่องเออกล่องเหลือง
กล่องเหลืองเป็นอะไร
We got a rat back here!
แต่ว่ายังลงไปไม่ได้อะซอมบี้เยอะอะ
Uh, is that the fastest it'll go?
น้องมินอยู่ไหนอะ
ข้างล่างชั้นชั้นล่างชั้นล่าง
เห็นละ พี่เปิดก่อน
เอ้าพี่พี่ออกไปเถอะ
Get out of my way!
พี่พี่หายแล้วมันมันบุกเข้ามาในนี้แล้ว มันมันจะมาตี
Solenoid. Check toolboxes outside.
ได้ลวด
ตีกู เฮ้ยพี่ออกมาอือรั้วก็พังพังทุกที่เลย
Quit your bitching, old man.
อุ้ย
ผมต้านไม่ไม่อยู่เลย
น้องมีนตรงนั้นเยอะปะจะได้เอาลวดไปวาง
เยอะ
ตรงนี้ก็เยอะว่ะอุ้ยระเบิด
ตั้งสักที่หนึ่งก็ได้
อุ้ยโดนโดนไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ตั้งสักที่หนึ่งก็ได้
เออเยอะจริงว่ะ ต้องเอาใหม่แล้วแหละ
อ้าวให้ฟิตเตอร์วิชว่ะ วินช์ ฟิตเตอร์วินช์ สปอร์ติ้งไทย
เฮ้ย เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
เขาบอกว่าให้ไปเขาบอกว่าให้ไปเอาไอ้นั่นน่ะ รูปดาวอ่ะ
ไหน
ต้องออกไปข้างนอก
กำลังไปกำลังไปเมื่อกี้พี่ก็อยู่ข้างนอกอ่ะ พี่ก็มาจากข้างนอกนี่แหละ
โอ้โหไม่ได้เอาไปไอ้นี่ไงเป็นกล่องที่กล่องสำคัญ
Winner!
ขอยูแป๊บ พี่ช่วยกูกันกูกัน
ไหนวะ
ไม่เป็นไร ข้างหลัง มันแอบย่องมัน
ผ้าน้องมีนเขาเท่อะเมื่อกี้
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
เลย
โอ้โหแขน แขนขาด กี่เด้งด้วย แล้วก็ให้ไปคน คนซ่อม
ไอไอพี่เบิ้ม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 ตายตายตาย
อยู่ไหน ได้แล้ว
โอ้ย
Better work.
work แล้ว
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
เอ๊ะกันซอมบี้ต่อ
มันมาฝั่งนู้นนะอ้าว
เอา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 
มันไม่ปิดปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้าง โอ้โหไม่ได้กันรั้วเลย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ในเกมมันน่าจะมี มันน่าจะมีกานะมันมันน่าจะมีโล่นะ
บาริเกต จริง
ที่ว่าเห็นที่ว่าเห็นในเกมอ่ะมันมันต้องใช้ยังไงอ่ะหรือว่าเราต้องเลือกสาย
อาจจะสายบา
เลือก
barrier อย่างเงี้ยเหรอ
มีสายแวนการ์ดไหม
อ๋อ
I saw gas cans up.
อ๋อเขาบอกให้ไปหยิบข้างนอกอีกอ่ะ
Keep them off of Luca!
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปยิงคุมกันให้เดี๋ยวพี่ไปยิงคุมกันให้เอ้ยไอพี่เบิ้ม
กันบอล
ระเบิดปะวะ มันจะพังรั้วมันจะพังรั้ว
ซ่อม ซ่อมซ่อมซ่อม
มันมีอยู่ไหนนะปะ
เฮ้ยเจอกล่องเหลือง อ้าวไอ้ไอ้นี่มันปืนยิงเอง
ปะ เอาไปดิ
ยิง
อ๋อยิงเองหรือเรายิงเองหรือมันยิงเอง
ลาเอา ยิงเองเราบอกไปแล้วว่ายิงเองอ่ะมันยิงให้
เออเป็นยิงเองกับยิงให้โอเค
Gassing up now.
แก๊สได้แล้ว
Screamer Screamer ตายยังวะ
Finish this!
นั่น Infector ไหมอ่ะ
เออไม่รู้อะ
Infector เบอร์มันคลาน
อ๋อ ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเหรอ
ถ้ามันคลานนี่คือมันยังยืนได้อีก
เอ้ากูขังประตูปิดตัวเอง
เอาปิดใส่ตัวเองเหรอ
เออ
ลงข้างล่างเป็นเฮ้ยลง อ๋อหรือว่า
มันมามันปิด
หรือว่านี่เป็นทางลง
อ่ะได้ละ
That all you got?
ยังไม่ตายอีกอะไอตัวเนี้ย ไอตัวคานอะ
ไอตัวระเบิดนั่นแหละ ปาระเบิดใส่
You're the man, Luca. You hear that?
ปิดปิดปิด
Lurker!
<laughs> ปาระเบิดใส่ตัวระเบิด หรือว่าลงไปทางนี้
ป่ะ
ลงทางนี้ใช่ไหมอ่ะ
มันยังไม่ชขึ้นดาวเลยปะ
Find way through
Fly to
เขาบอกว่าให้หาเองแน่เลยอ่ะ
นั่นน่ะเด็
แต่ว่า แต่ว่าเห็นทางลงแบบ
ป่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเห็นทางลงมีที่เดียวนั่นไงว่าแล้ว
อ่ะพี่ลงละ มามามาพี่ลงมาละ
You think we're being I don't know if I'm smelling dead or undead.
ถูก ถูกต้อง
เป็นแบบ อุโมงค์ลับว่ะ
เฮ้ยชิ
ลับจริง
ยังไม่ตายทุกคน เหยียบอ้าวตัวหนึ่ง ไอตัวนี้มันนั่งเศร้าอยู่
เออ นางเศร้าเหรอ
เฮ้ยไฟฟ้า Turn on the pump
ป่ะ
They're in the water!
นี่นี่น่าจะวอใหญ่ปะวะ
น้ำเหรอ
นี่ไงวอใหญ่แล้วเนี่ยวอใหญ่แล้วเนี่ย
น้ำขึ้นเหรอ ไม่ใช่น้ำ น้ำลงเอ้ยโหโหกลายเป็นศพดูดิ
Everybody, point them up!
อุ้ยมันเป็นศพเลยอ่ะ
ฮะ
ศพเป็นกอง พอน้ำตื้นเอ้ยไอ้เหี้ยเยอะนั่น
เหรอ ได้ปืน
โอ้ยไม่ไหวใช้ปืน machine gun ยิงเอ
ปืน ปืนเอง
ค่อยยิงตอนซอมบี้เยอะ
อันนี้วอแดด เอ้ยมีเฮฟวี่หลายอันได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยม
Bull didn't stand a chance!
ต้องมายืนมุมนี้ว่ะ
ตรงนี้ ด้านหนึ่ง
อ่าโอเคตายหมดละโอ้ อะไรอ่ะตรงนั้นมันจะโดดลงมาเหรอ
แล้วมาตัวทางไหนเฮ้ยไข่ร่วงพี่เหรอ อ้าวให้ restart
ไม่ไม่ไม่ยังยัง
start the pump
ทำไมอ่ะ
restart the pump
อ๋อตกใจนึกว่า restart เกมอีกแล้ว
<laughs> ภารกิจมันบอกด้วยว่า restart อันนี้ปืนยิงเองแล้ว อ้าวมีคนร่วง เอ้าแล้วมันลงมาข้างล่างเหรอ
โหมันตกมั้ง
Your last.
มัน
พี่ไปเอาปืนใหญ่ก่อน
มันลงมาได้เหรอเอ้าอะไรอะไรของมันเนี่ย
เออมันขึ้นได้ปะ
ขึ้นไม่ได้อะ แล้วพี่ลงมาเหรออ๋อยัง
เปล่าเปล่าเปล่า พี่กลัวตกเหมือนกันไอตอน
เขาบอกว่าเฮ escape escape แล้ว อ๋อข้าง
ไปไหนอะ
ทางนี้
ทางไหนน้องมิน
ทางนี้
There's a bull coming
แล้ว เราจะ
โอ้
แล้วเราจะไปช่วยเพื่อนยังไงอะ
ทางไหนวะทางไหนวะ
ลงรีบลงรีบลงรีบ
ไม่เดี๋ยวมันก็มาปะ
น่าจะมาตอนเกิด
แต่มันก็มาแบบมา
เฮ้ยมันมันวิ่งไล่พี่
No, it's not so bad.
เออขอโทษขอโทษที่ว่าบอด รีบขึ้นพี่รีบขึ้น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 
Let's do this!
อ้าว คือคนเดียวแล้วมันก็ผ่านหมดเลยปะ
ใช่
Vesta,
เฮ้ยทุกคนเลยว่ะ
got eyes on the monastery.
แต่ว่าคนหนึ่งอ่ะเลือดไม่ค่อยแทบ
มาอีกมาอีกมาอีก
คนหนึ่งเลือดแทบจะไม่มีแล้วอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮิวอยู่ไหนอะ
โอเคได้แล้ว
Hit the seat on the...
เอาเชี่ย
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
ปกป้อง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 
ไม่
Focus fire on the fence!
ตกใจพี่นึกว่าพี่มาคนเดียว
ไม่
ก็ตกใจมาก
มาได้มาได้พร้อมกันนั่นแหละ ไม่ได้ ได้ปกป้องทีมสควอตแล้ว
ได้ mortar ได้ mortar
It is very good to see you.
มอต้านี่คือแสดงว่าซอมบี้มาอีกใช่ไหมมาเป็นฝูงอ่ะ
ใช่เพราะตรงนี้มันมีให้มันมีให้ตั้งเนี่ยเห็นปะ
Hold up, you're getting
โอ้ตั้ง machine gun สองแถวที่เดียวกัน
นี่ดีกว่า
They don't stand a chance!
แล้วตรงนี้อ่ะ
กองเหลืองกองเหลืองกองเหลืองพี่นึกว่าเมื่อกี้คือสงครามใหญ่อะนะอันนี้ใหญ่กว่าอีก
Work with this?
ก็ใหญ่อะไร
ได้ปืนยิงได้ปืนยิงเอง
เอาจริงเหรอ
ตรงนี้แล้วกัน
อ๋อไม่ใช่ผมนึกว่ายิงให้เลย
ยิงเองยิงเอง
ไอ้นี้
Machine gun ready!
Machine gun ready
Can't wait to use.
เออก็แปลว่าอะไรรู้ไหม
ปืนอะไร Machine gun พร้อมแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
อ่า ยี่สิบเจ็ดวินี่ปืนใหญ่อยู่นี้อีกอันหนึ่งนะเผื่อไม่พอ
Time for a heavy!
โอ้เลือกเลือก perk แบบเลือก
มาทางไหนวะ
perk แบบว่าปืน เริ่มต้นด้วยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนกลปืนกลใหญ่อะไร machine gun heavy นะ
อืม
เดี๋ยวถืออยู่มันหนักมากเลยอ่ะ
มันเดินช้าใช่ไหม
Stopping me now!
ก็เร็วต้องกันอ้าว
มาทางไหนวะ
Coming from the right!
มินเนอร์วาสอ๋อ
right ฝั่งนี้เหรอ
อ๋อกลุ่มชื่อว่ามินเนอร์วานี่
มาทางนู้นโห
ทางนู้นเลยเหรอเตรียมยิง
บอดมันไปก่อนเราอีกอะ
เฮ้ยใช้ปืนปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นโอ้พี่น่าจะโหดขึ้น
เอ
Peak performance, baby!
อ มันโดนหรือเปล่าไม่รู้เลย
Fire in the hole!
ยิงยิงยิงเป็นยิงให้ยิงไม่เป็นกลุ่ม อุ้ยแสงอะไรอ่ะ มันแสบตาเนี่ยมันยิงซอมบี้ไม่ถูกเลย เฮ้ยมันบุกมา เฮ้ยเฮ้ย
We can't let them
ซอมบี้มันบุกเข้ามาในรั้วแล้ว
Here comes the bull!
อ่าไม่มีเหรอ
แป๊บนึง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 แป๊บอ้าย
เฮ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม อุ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม ดีมากดีมาก
อ้าว แย่แล้ว
ได้ปะ
มันบุกเข้ามาในทีมสควอด
ไหนไหนไหนนู่นเหรอ
มันจะบุกเข้ามาในบ้านแล้ว เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ามันมาอีกฝั่งมันมาอีกที่หนึ่งอะ
ใช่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 
เติมเลือดแป๊บ Cover me please
Round two, let's go.
ไหนอีก
เอ้ยมัน
Won't shut up!
มันจุกได้ด้วยอะ เออที่จริงน่าจะใช้โมตานะ อ๋อฝั่งจริงฝั่งนู้นหรอก
นี่ตรงนี้มามาเรื่อยๆเลย
อ่าพี่จะพี่จะเลิกคิวเหรอ
เปล่าเปล่า
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ไอตัวกรี๊ดมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ข้างบน
We've heard enough. Swapping mags.
มาอีกไหม
นู่นนู่นฝั่งนู้น
เฮ้ยกล่องยังไม่ได้
อุ้ยไอตัวแดงตัวแดง
กล่องยังไม่ได้เปิด
ระเบิดเหรอ
Give me something good.
ใช่ แล้ว เฮ้ย Assault Heavy Sniper Rifle ไม่ชอบ
เสียงมาจากไหน วะ มันถือระเบิดได้แค่สามอัน
There's a bull
สามมันก็ดีแล้วไหมอ่ะ
น่าได้เป็นสิบ
Kill the bull!
ไม่ชอบเลขขี้เหรอ โอ้ตรงนั้นเยี่ยมเยี่ยม
ได้อยากได้เยอะๆไง
ได้ระเบิดโมตา
ไหนกะโห
มาเตรียมยิง อู้ ระเบิดรัวๆอี โอ้มันขึ้นมาข้างบนเยอะเลย
Need to reload!
โอ้ยเชี่ย ใครตีมึก
Finish him off!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันบุกเข้ามาในบ้านแล้ว ข้างหลังพี่
ฟันแหลกฟันแหลก
Besta!
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
All the engineers are
เฮ้ย
เร็วจังวะ
safe!
<laughs> เร็ว จริง
Get them back here immediately. They've got a lot to do
เออ
ๆเอ่
before the final push.
อได้อยู่บ้านมิโนวานะ
You tell her we're going on vacation.
He can take me to Venice. Just got word that we took it back.
Grazie a Dio!
กราซิดีกราเซียดิ
Let's get to work.
โอ
Can't let Venice show us up, huh?
โอ้
Versus
คำนี้อะเหรออิตาลีเขาพูด
มันเป็นคำชมปะ
น่าจะเป็นคำชมอะ เอ๊ะทำไมทั้งทุกประเทศต้องพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
อ้าว
แบบว่าใน
มันก็ต้อง
แบบว่าในเกมทุกตอนนะ ภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋อภาษากลางไงในการสื่อสารทั่วโลก
เอาอีกแล้ว <laughs> หรือว่ายิงเพื่อนได้
อ่า ยิงเพื่อนได้เยอะสุดอีกเหรอ
<laughs>
แล้วพี่พี่ยิงบอทปะเนี่ย Gracias
เบี้ยไม่ถึงสามสิบ ไอ้นี่มันที่แบบ call of R เออ call to arm เหรอ โอเค
เอออาร์มคืออะไรกองทัพเหรอ
แขนไง
อ่าหนูก็มาจากอาร์มี่ Call to Arm ไปที่แขน
<laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยว